ยี่ห้อยามาฮ่านะคะ มารับได้ที่กองอำนวยการนะคะ
มาตรงนี้เลยครับขบวนฟ้อนรำครับมาตั้งหน้า
ขบวนฟ้อนรำมาแล้วค่ะ
เต็นท์ประรำพิธีเลยนะครับเชิญเชิญครับ ไปเต้นตรงนั้นจะไม่ได้คะแนนนะครับผม
ค่ะต้องมาตรงนี้นะคะมาตรงด้านหน้าเต็นท์นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
<laughs> มาเลยนะครับมาเลย
ขบวนฟ้อนรำนะคะของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีมีทั้งหมด 40 ท่านด้วยกันนะคะ ป้ายขบวนผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนะคะได้แก่นายเจษฎาสีเทาและนางสาวลภัสลดาจิตนานนท์ค่ะ ในช่วงที่หนึ่งนะคะจะเป็นการแสดงฟ้อนเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
โอ้โห มันท่าอะไร คึกคักเหลือเกินโอ้โหชอบคนใส่กางเกงเนี่ย ผมชอบคนใส่แว่นเหลือเกิน โอ้โหสวยงามครับ
โอ้ สวย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับต้อนรับขบวนรำเทศบาล
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตำบลชุมพลบุรี แม่
สวยงามมากมีความ
สวยงาม
ประยุกต์นะคะมีความเขาเรียกอะไรร่วมสมัยใช่ใช่มีความร่วมสมัยนะคะการแต่งกาย
ร่วมสมัยนะครับร่วมสมัยนะครับ เสื้อลายดอกกางเกงขายาวแต่ผู้หญิงนี่จะออกเป็น
อ่าใช่
ไทยอนุรักษ์นะครับผู้ชายจะเป็นไทยร่วมสมัยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นการแต่งกายร่วมสมัย
สวมแว่นเลแบนของแท้
แท้หรือไม่แท้ก็หล่อเหมือนกัน
<laughs> โอ้โหน่ารักนะครับน่ารักน่าชังโอ้โห
โอ้ สวยงามมากนะคะ รอยยิ้มพิมพ์ใจทุกคู่เลยนะคะรอยยิ้มพิมพ์ใจทุกคู่เลย
โอ้แปลกตานะครับ รอยยิ้มพิมพ์ใจมีเบอร์ให้ไหม มี ID Line ให้แลกไหมครับ เต็มที่นะครับ10 นาทีครับ
โอเค
โอ้สวยสดงดงามนะครับเป็นการประยุกต์ นะครับความร่วมสมัยกับการอนุรักษ์นิยม สอดคล้องกลมเกลียวกลมกล่อมนะครับ เต็มที่ครับ10 นาที โอ้โหคนสวยนะครับ
แสดงให้เต็มที่เลยนะคะ10 นาที
มีการแปลขบวนโอ้โห นะครับเหลือล้ำเหลือเกิน
จัดเต็มทุกคู่เลยนะคะจัดเต็มทุกคู่
นะครับจัดเป็นคู่แปลขบวนโดยเราไม่รู้ตัวเลยนะครับนี่สุดยอด
เลย
นะครับฉากหลังจะเป็น ตราพระสัญลักษณ์นะครับของในหลวงนะครับพ่อหลวงของเรา
ใช่ เป็นการฟ้อนเทิดพระเกียรตินะคะเป็นการฟ้อนเทิดพระเกียรติ
ครับผม โอ้โหแปลกใหม่เหลือเกินนะครับนี่แปลกใหม่นะครับความร่วมสมัยกับอนุรักษ์นิยมเข้ามา
ใช่ใช่
collab เข้ามา collide กันนะครับเป็นความร่วมสมัยนะครับ
ต้องดูว่ากรรมการจะถูกใจหรือเปล่านะคะกับความคิดสร้างสรรค์แบบใหม่นะคะ
ครับ โอ้โหนะครับ มือถือของทุกคนจับจ้องไปที่ขบวนนางรำของเรานะครับ
อากาศร้อนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โห
อากาศร้อนทำอะไรไม่ได้
ขอเสียงปรบมือ
อีกครั้งค่ะ
โอ้ โหอ่อนช้อยสวยงามหล่อเหลาเอาการ ชดช้อยงดงามแต่เต็มด้วยความสนุกสนาน
อากาศร้อนไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะต่อ
ครับ
นางรำของเรา
โอ้นะครับคุ้มค่าครับ1 ปีเต็มๆที่เราเฝ้ารอนะครับ รอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับการแต่งกายที่ โอ้โหร่วมสมัย
มีการปรับประยุกต์ได้ดีมากเลย
ปรับประยุกต์ การแปรขบวนที่แนบเนียนเหลือล้ำนะครับ
อืม
ครับ
ที่สำคัญนะคะมีแต่คนรุ่นใหม่นะคะท่านผอ.มีแต่ลูกหลานรุ่นใหม่ของเราทั้งนั้นเลย
ใช่ รุ่นใหม่หน้าตาจิ้มลิ้มหล่อเหลาเอาการนะครับ
อ่า
ทรงผมนะครับผมชอบแต่แว่นนี่แหละ
<laughs> ชอบแต่ว่า
<laughs> นะครับ
ไม่รู้เขาซื้อแว่นมาจากไหนใช่ไหมท่านผอ.
ครับผมครับผม โอ้นะครับเก็บภาพไว้ครับหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ1 ปีมีครั้งนะครับ1 ปีมีครั้งงดงามอ่อนช้อยร่วมสมัย ร่าเริงแจ่มใสนะครับ ผสมกลมเกลียวกลมกลืนนะครับ
ยังแสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่นะคะก็ยัง พร้อมที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ
ครับผม
อ่า
มันเป็นความงดงามของ
อืม
เราชาวไทยนะครับ ชาวต่างชาติก็ยังทึ่งนะครับทำไม่ได้เหมือน่เรา
ใช
เรามีรากเหง้าแห่งความงด้งามขนบธรรมเนียมประเพณี
โอ
โอ้ย
เออ
งามเหลือหลาย โอ้ย
อ่อนช้อยนะคะทั้งผู้หญิง
มีความสนุกสนานแล้วครับตอน
ช้อย
ผู้ช
นี้
งดงาม
าย
ไปหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นนางรำนายรำนะคะอ่อนช้อยทั้งคู่
โอ้ นะครับมันเป็นการผสมผสานที่กลมกลืนกลมกล่อมเหลือเกิน นะครับ สะกดสายตา นักท่องเที่ยวและผู้ชมนิ่งเลยครับนี่
ใช่ค่ะ
<laughs> นิ่ง ตั้งตาชมด้วยความ ใจจดจ่อเลยครับนี่
ถือว่าคุ้มค่านะคะกับการรอคอย เป็นเวลา1 ปีเต็มนะคะที่เรารอคอยงานเทศกาลปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิ
อยากจะเก็บช่วงเวลาดีๆนี้ไว้นานๆนะครับนี่ โอ้โหนะครับ มันคือความสุขนะครับ Our Chumphonburi village live our life happily. Beautiful dancing. Amazing culture. โอ้ท่านผอ.นาฏศิลป์ครับ
ครับผม ตอนนี้ผมพูดไม่ออกเลยท่านผอ.
ครับ
หลังจากที่เจอบรรยากาศสวยสดงดงามแบบนี้
ครับ
และดูความพร้อมเพรียงนะครับ ในจังหวะการโยกย้ายส่ายสะโพกนะครับ ตามศิลปะลีลานาฏศิลป์นะครับนาฏศิลป์ตัวจริงพูดไม่ออกครับ
ครับ <laughs> ผมในอ้าปากค้างเลยครับอิ่มเอิบ มันเป็นความสุขนะครับที่ได้ ชื่นชมและซึมซับวัฒนธรรมอันงดงามของชาวอำเภอชุมพลบุรี
ครับ
ดูจากนางรำแล้วนะคะ มีความสุขทุกท่านเลยนะคะรำด้วยความภาคภูมิใจนะคะรำด้วยความสุขนะคะ
มีโดรนด้วย
ฟ้อนด้วยความสุข
ขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
คณะฟ้อนรำเทศบาลชุมพลบุรี
ต่อไปจะเป็นการแสดงช่วงที่2นะคะ การแสดงฟ้อนเกี้ยวสาวนะคะ หรือเรียกว่าเต้ยหัวโนนตาลจะเป็นยังไงรับชมได้เลยค่ะ
โอ้โห งดงาม งดงามเหลือหลาย ความรอยยิ้มพิมพ์ใจความสุขที่เอามามอบให้ชาวอำเภอชุมพลบุรีพวกเรานะครับ โอ้โห
<laughs>
เสียง FC ครับโอ
โอ้ยคลึกครื้นเหลือ้เกิน
เมื่อกี้ข้างหลังผมว่างๆตอนนี้ไม่มีที่ขยับเลยนะครับ <laughs> ผมมองไปไม่มีที่จะขยับเลยนะครับ โอ้ย ดูมือถือแต่ละคนครับไม่ว่างเลย ตอนนี้ภาพน่าจะออกสู่สายตาชาวโลก
ทางนะคะทุกช่องทาง
We are ชุมพลบุรี Villager เราคือชาวชุมพลบุรี กองยาวก็มันเหลือเกินครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชุมพลบุรี มีอะไรงัดออกมาครับ ตอนนี้คณะกรรมการทั้ง 9 ท่านผู้ทรงคุณวุฒิผู้เปี่ยมล้นด้วยประสบการณ์นะครับกำลังให้คะแนนนะครับ น่ารักนะครับ แสดงออกถึงคนรุ่นใหม่
ฟ้อนเกี้ยวสาวอ่ะ
โอ้งดงามนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไว้อย่างสวยสดงดงาม แสดงออกถึงความรักและหวงแหนในขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของชาวอำเภอชุมพลบุรี
ใช่ค่ะการแสดงชุดนี้
คนรุ่นใหม่ถึงใจจะใหม่ แต่ยังรักมรดกไทย
การแสดงชุดนี้เป็น ใช่ใช่ค่ะเป็นการแสดงฟ้อนเกี้ยวสาวนะคะดูจากหน้าตาท่าทางนะคะผู้รำนะคะ
ครับ
ดูรู้เลยนะคะ
เป็นมิติใหม่ของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับ
ดูแล้วก็จะเป็นลักษณะของการเกี้ยวพาราสี
ครับ
นะครับในตอนนี้ดูคล้ายๆนะครับแต่เป็นการประยุกต์ขึ้นมานะครับในตอนนี้นี่คือบทบาทลีลานะครับของทางเทศบาลทุ่งศรีชุมพลบุรีของเรานะครับ
งดงามอ่อนช้อย นะครับ เป็นการ ผสมนะครับอิมพอไว้นะครับ ระหว่าง คนยุคใหม่ กับวัฒนธรรมอันสวยงามที่เราอนุรักษ์ไว้ครับ
คนรุ่นใหม่กับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะเราก็สามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้กันได้ใช่ไหมคะในเรื่องของการแต่งตัวก็เหมือนกันนะคะ
ครับ น่าชื่นชมนะครับ
ก็ถือว่าสวยสดงดงามใช่ค่ะใช่ค่ะถือว่า
แม้ว่าโลกเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับเป็นลุคฟูก้าเวิลด์ นะครับ หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้
<laughs> เอา
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นฟ้อนกลองยาวอีสานนะคะฟ้อนกลองยาวอีสาน
ตาถึง มันอิ่มเอิบ มันอิ่มเอิบยังบอกไม่ถูก
เออ
เอา
สนุกสนานมากเลย
โอ้ย เราคือชาวอำเภอชุมพลบุรีครับ โอ้ มันงดงามมันคึกคืนมันสนุกสนาน
อ๋อ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เต็มที่แล้วนะคะ
โอ้สวยสดงดงามครับ
อ๋อ รำแบบรวดเดียวจบเลยนะคะ
โอ้โห มัน บอนาฏศิลป์อึ้งไปเลย
ครับพูดไม่ออกเลยในตอนนี้
คณะกรรมการก็จดนะครับ
แรงไม่มีตกเลยนะคะ
ให้คะแนนทุกระเบียดนิ้วครับ โอ้โหเปิดหัวมานี่มัน อลังการเหลือเกิน Amazing Incredible
เออ Incredible ชุมพลบุรีนะคะ Incredible ชุมพลบุรี
เด็กรุ่นใหม่ของเรา ยังรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงาม
ทีมเทศบาลชุมพลบุรีสู้สุดใจเลยนะคะสู้สุดใจเลย
เอา เอา เอาลูก เอาเลย เต็มที่เลย
เอาให้เต็มที่นะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้
เอาเร็ว
ว
โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณมากมาย ความงดงามที่มอบให้เรา ความอิ่มเอิบ
ครับ
ขอเสียงเลยโอ้โห
นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สุดยอดขอทางให้ด้วย
เยี่ยมทีเดียวเชียวนะคะสุดยอดสุดยอดทุกท่านค่ะ
สุดยอดครับ โอ้เทศบาลตำบลชุมพลบุรี สุดยอด โอ้มันมาก
เรียนเชิญหัวหน้าคณะกลองยาวค่ะ